สวัสดีค่ะกลับมาอีกครั้งกับ Plant versus Zombie นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกนะ ตอนนี้เรามาดูก่อนว่าเขาขายอะไร มีต้นไม้นะคะ ตัวนี้ตัวอะไรวะ Bundle ตัวนี้ตัวอะไรวะ คือไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้เข้ามานาน ตัวนี้มันทำอะไรได้บ้าง ส่วนตัวนี้ Explode Ovine เราเพิ่งรู้จักกันไปเมื่อเมื่อ part ที่แล้วเองนะ ที่เพิ่งเล่นไปนะคะ น่าสนใจมาก น่าสนใจมาก อ่า Costume Party อ่า เงิน เงิน เงินเหลืออยู่นิดนึง ซื้อละกัน เป็นคนชอบซื้อเสื้อผ้า <laughs> อ่ะ วันนี้น่าสนใจสองตัวนี้ ถ้าเกิดตัวนี้ซื้อ สามเก้าเก้า ใช่ปะสามเก้าเก้ามันได้อะไรบ้างวะสามเก้าเก้านี่ซื้อเกมใหม่ได้หลายเกมเลยนะอ่ะแต่ว่าเกมนี้เราก็ชอบสะสมพืชอยู่แล้วนะก็ซื้อไป ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้รับชื่ออะไรนะ Electric Peel เหรอ โอ้ มันน่าจะเป็นการผสมระหว่างกล้วยกับไฟฟ้าใช่ปะแล้วก็ได้การ์ดมามาดูกันว่าได้การ์ดหนึ่งร้อยอันอะได้อะไร ขอขอแบบแจมแจม แจมแจมกว่านี้ได้ไหม <laughs> ขอแจมกว่านี้อีก เฮ้ย อันนี้เหรอ อันนี้ยังไม่เคยได้เลยอะอาร์ติโชก ดาทิโชก อ่า ตัวนี้มีหลายตัวนะ อัปเกรดได้แล้ว แต่ก็ไม่มีตังค์อัพไง การ์ดนะพร้อมอัพแล้ว แต่ตังค์อะไม่มี <laughs> โอเค เพราะเอาตังค์ไปซื้อเสื้อผ้าหมด เอ เค อี อี Tiger Glass อ่ะถือว่าโอเค มั้ง มั้งไหม ก็ก็พอได้อยู่ เพราะว่าโอกาสที่จะได้ซื้อพวกนี้มันน้อยนะคะ มันไม่ได้มีขายตลอด ดังนั้นถ้าอะไรที่ซื้อได้ก็ซื้อไปเลย ด่านที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วทุกคน คือตั้งเป้าไว้ ห้าสิบ นะ แต่ว่า <laughs> ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า ดีที่ยังมีรถเข็นนะคะ ครบทุก ห้า แถวเลย ไปกันค่ะ ด่านที่ ยี่สิบเอ็ด พืชที่ เอามาใหม่ เออ Chomper นี่ก็ดี แต่ชอบเห็ดนี้นะคะ เพราะว่าเห็ดนี้เนี่ยมันยิงแล้วมันได้เห็ดฟรีขึ้นมา ถ้าเกิดสมมติเราฆ่าซอมบี้ได้นะคะ ไปก่อน น่าจะเอาตัวทำ food plant มา ฮึบ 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 อ่ะ ใส่สะกดจิตเข้าไปค่ะ โอเค อ่ะ อันไหนใส่ได้ใส่ไปก่อน โอเค อ่ะ อันไหนใส่ได้ใส่ไปก่อน ฮึบ อันไหนใส่ได้ใส่ไปก่อน เอ้ย เราเลี้ยงไม่สวยแล้วว่ะ ความจริงสะกดจิตมันต้องแถวเดียวกันนี่ ไม่เป็นไร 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 เราเลี้ยงไป <laughs> มั่วๆก็ได้ โอเค โอเค รู้สึกว่า gravestone มันเยอะมากเลยนะ อ่ะสะกดจิตอันที่สอง ปึ๊บ เร่งเวลาหน่อยค่ะรู้สึก ช้ามาก โอเค เราเคลียร์ gravestone หน่อยดีกว่า เคลียร์ gravestone หน่อย โอเคจะได้มีที่วาง food plant มาแล้วนะคะ เห็ดเห็ดเห็ด บอกเลยว่าด่านนี้เละเทะมาก ไม่รู้จะเละไปไหน อ่ะเคลียร์ gravestone โอเค โอเคโอเคโอเค ไอตัวอีฟนี่เยอะมากเลยนะอุ้ยโทษที โทษทีโทษทีโทษที เก็บไม่ทันเลยดวงอาทิตย์ สะกดจิตอีกสักอันนึง โอเค มีซิกเกอร์ เคลียร์ อึ๊บ ด่านนี้ไม่มีการกันทั่วหรอ เป็นการเลี้ยงที่เละนะคะเละแต่เละแต่ดีเละแต่ชนะอย่างสวยงาม แถมเห็ดที่เอามาอันแรกไม่ได้ใช้เลย สงสัยเราจะเล่นแบบ pattern แบบนี้ไปเรื่อยๆ ต่อไปด่านยี่สิบสองค่ะไปกันเลย เอาอะไรดีอะเฮ้ยตัวเนี้ยมันจะยิงได้ทุกเลนเลยใช่ปะเออตัวนี้ดี อ่ะลองดูว่าจะ work หรือเปล่านะ รอบนี้เอาตัวทำ plant food มาด้วย ฮึบ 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 โอเค วางไว้เลยนะ ใครมายิงให้ด้วยนะ ฝากด้วย โอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ฝากด้วย ฝากด้วย เห็ดเลนเดียวเลยเนาะเลนเดียวพอเลยเนาะ เร่งเวลาหน่อยค่ะ เลนเดียวพอปะวะ เงินช้ามากเลยอะใส่ไปก่อนค่อยถอนทีหลัง ฝากก่อนค่อยถอน โอเคสามตัวแล้วนะ เฮ้ยยิงไม่เข้าเหรอ ยิงไม่เข้าจริงอะ ตายแล้วแตกไปได้ไงวะเนี่ย ตังค์ก็ไม่มีทุกคนเมื่อกี้ โอ้โห โอเคโอเคพลาดละพลาดละพลาดละพลาดจริงๆละพลาดจริงๆแหละ ไอตัวนี้ยิงยิงไม่เข้าตอนมันหมุน โอเค อะ ค้าก่อนค้าก่อน หูเสียใจอะแตกอีกแล้วอะ โอเคโอเคเร่งเวลาเร่งเวลาตอนนี้มี flag เยอะมากด้วยเนี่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 ยมาอีกแล้วเนี่ยมาอีกแล้วเนี่ย นี่ทุเรียน เออ พวกนี้มันแพ้ทุเรียน ทุเรียนก็จะแตกดูดิหมุนติ้วเลยอะ หมุนติ้วเลยอะพี่ปุ๊กว่าไม่ work แล้วไอตัวเนี้ย Homing Scissor อะ damage มันน้อยใส่เลเวลหนึ่งมั้ง โอ้ย ไม่ค่อย work ไม่ค่อย work กากันทั่วมาจะทำไง สะกดจิตก่อนแหละ อย่างน้อยขอสะกดจิตกากันทั่วก่อน สะกดจิตกากันทั่วด้วย ตังไม่มี โอ้โอ้ไม่ไม่นะ ไม่ ป๊อบโอเค โอเค สะกดจิตสะกดจิตสะกดจิต สะกดจิต มาอีกแล้ว กากระทั่วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ป๊าบโอเค เฮ้ย เฮ้ยทำไมยังไม่ตายโอเค จะไม่เอามาแล้วไอ้โฮมมิ่งเนี่ย ไม่คุ้มค่าเลยทำเราแตกเลยอ่ะ โอเค เงิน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  เงินเงิน เอา food plant ทำมาเยอะๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยว turn หน้าไม่มี เออ โอเค โอเค food plant สะสม food plant เฮ้ยทุกคน มันเยอะไปป่าวะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกมันเยอะ รู้สึกกากระทั่วเยอะ รู้สึกกากระทั่วเยอะ ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆ อ่ะ โอเค พยายามดึงกากระทั่วมันเป็นพวกเราเยอะๆหน่อย โอ๊ยหาเมาส์ไม่เจอ นี่เหลืออีกแฟกหนึ่งเฮ้ยอุ้ยโทษรอบนี้นะ กากระทั่วมาเยอะมาก เราใส่ Homing Teaser ได้ไหมมันจะ สู้ Heatseeker ไม่ได้เลย อ่ะสะกดจิตสะกดจิตสะกดจิต สะกดจิต เฮ้ย เฮ้ยอย่า อย่า อย่าจะมาแตะคนไม่ได้ หมุนติ้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว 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 เดี๋ยวใจเย็นๆ Heatseeker ช่วยชีวิตด้วย ตาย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  สะกดจิตทำงานหน่อยดิ ทำงานหน่อย โอเค ทำงานหน่อยทำงานหน่อย ทำงานหน่อย ทำงานหน่อย สะกดจิตทำงานหน่อย ทุกคนพี่บุ๊กว่า รู้สึก พูดไม่ออกบอกไม่ถูก กากระทั่วมาเยอะมาก คือด่านต่อๆไปเราต้องเตรียมพร้อมที่จะจัดการแล้วนะ โอเค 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 อันนี้สุดท้ายแล้วเนาะ สุดท้ายแล้วใช่ไหม ร้านแฟกมายัง ร้านแฟกมายังเฮ้ยแถวสอง ไม่มีตังค์ ทุกคน ทุกคนด่านนี้ด่านเดียวจบเลยอะ Heatseeker <laughs> แตกไปสามแล้ว ตกกระจายฉันเล่นอะไรไปเนี่ยอยากย้อนเวลา ทำไมทำไมฉันไม่เอาเงินมาเอาเงินมาหาวิธีนี้วะ ฉันเหนียวเหนียวทำไมวะเนี่ย เฮ้ย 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 แตกสิ แตกให้หมดเลยไปไปโอเค จบละจบละจบละยังไม่หมดอีกอะ ยังไม่หมดอีกอะ เฮ้ย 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 เอ้ยแถวกลาง เงินไม่มี เงินไม่มี ตูม เงินไม่มี เอานี่ใส่ได้ไหมอ๋อได้นี่หวะ ลืม ทำไมไม่เอา plant food ใส่วะ เนี่ย เนี่ย ใส่ เออ เออ พี่ปุ๊กไม่ลืมว่าเอา plant food ไปใส่แล้วมันลด delay ได้ โอ้ยขอโทษ ขอโทษ แผนแบบพังหมดเลยอะ ตอนนี้เหลือ เหลือสักแถวไหม เดาว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วน้องๆ <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนโลกกัน แตกสี่ ตกกระจายอ่ะ เอาตัวนี้ดีกว่านะคะ stun และ punch แต่จำไว้นะ Homing Thistle นะ ไม่เอาแล้วนะ รอบนี้มาเยอะแน่เลยอะ โอเคทุกคน เราจะต้องจัดการดีๆ จัดการให้ดีมากด้วย จัดการให้ดีมากๆด้วย โอเค ตอนนี้คอยลุ้นนะคะว่ามีกี่แฟลก เราหลุดไม่ได้เลยนะ รอบเนี้ย โอเค สะกดจิตมาก่อน เหตุมาก่อน เหตุต้องสองแถว ไม่งั้นเงินไม่พอ พอรู้สึกทุกอย่างมันแบบว่ามันเละเทะอะ ตาฉันก็จะเบอร์เบอร์ลายๆ ไม่รู้จะทำอะไรต่อ ค่อยๆมา เอ้า จะวาง เออ เดี๋ยวนะ โอเค โอเค จะวางเห็ดซะหน่อย โอเค สะกดจิต มา โอ้จะวางเห็ดไม่ได้วาง รอแป๊บ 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 ใส่ Heatseeker อีกชั้นหนึ่ง มาแล้วนะ มันเริ่มมาแล้วนะ แถวบนนะ กากันทั่วมาแล้วนะ แถวบน อ้าว ฉันวางผิดนะ ปกติเลนนี้ต้องเป็นพีพอตไม่ใช่หรอ อ่ะ Heatseeker จัดไปก่อน โอเค โอเค ต้องขอเป็นสะกดจิต เยอะๆนะ ไอพีพอร์ตกับอันนี้สลับกันได้ เดี๋ยว เดี๋ยวสลับกัน เงิน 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 โอเค ค่อยๆมา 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 อ่ะ ใส่ Heatseeker หน่อย ค่อยๆมา ค่อยๆมา ฮึบ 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 ขอสะกดจิตหน่อย เดี๋ยวใส่อีกตัวหนึ่งพร้อมกันเลย เอา เอา plant food ใส่ โอเค เอ้ย แต่ flag มันมีแค่สอง flag เอง ด่านนี้ก็เลยชนะค่อนข้างง่ายนิดนึง แต่ด่านเมื่อกี้ตกใจจริง ตกใจจริง โอเค เงินมาแล้ว เงินมาแล้ว ตัวสะกดจิตเราเยอะไง เลยไม่กลัวแล้ว เก็บ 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 เออ ยังรอดไปได้อีกหนึ่งด่าน โอ้โห หลังจากนี้ถ้ามีอะไรมานะคะ ขอเลือกรถ รถเข็นก่อนอย่างเดียวเลย รถเข็น ไม่ ไม่มีรถเข็นอะ ปู เอาปู ไม่มีกากระถั่ว เล่นสบายๆได้แล้วใช่ปะ แต่มีพ่อมดนะ รอบนี้เป็นตัวแบบ เอาไว้ฟาร์ม plant food ได้ อ่ะมา มา มา ทุเรียนดักหน้า แถวหนึ่งได้ เก็บเงิน plant food ได้ plant food เลย เอา plant food มาซื้อ flag เยอะอยู่นะ flag เยอะอยู่ โอเค อู้ สุดยอด ชอบ โอเค สุดยอด เฮ้ย แถวสอง แถวสอง เคลียร์ก่อน เคลียร์แถวสองก่อน มาแล้ว พอหมดเริ่มมาแล้ว พอหมดมาแล้ว พอหมดมาแล้ว plant food ฟาร์มหน่อย ฮึบ เล่นแต่พีอย่างเดียวเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันโหดอยู่แล้วอะ โหดจริง โหดจัง โหดมาก มาสิ มาสิ สะสม plant food ไว้เยอะๆเลยสำหรับด่านหน้า โหดปะ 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 แถวบน แถวบน โอเค โอเค เอาด่านสุดท้ายแล้ว งั้นขอ plant food อีกอันนึง โอเค มาแล้วแล้ว delay เร็วมากเลยนะ คือถ้ามีเงินเยอะอะซื้อตัวเนี้ย คิดว่าน่าจะ work นะ อยากได้ตอตอไฟอะตอไม้ไฟอะ มันจะได้ combo กับตัวนี้ โธ่เอ้ย อ่ะ เอาไปก่อน เอาไปก่อน ทำไมรถเข็นไม่มีมาเลย รอบนี้ยังไม่มีการกันทั่ว แต่ว่ามีตัวโหดหลายตัวอยู่ค่ะ คุ้มมาวะลูบาบาเลียน สะกดจิตแถวหนึ่ง แล้วก็ซอยวินพอร์ตแถวสอง เอาเงิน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  เงิน โอเค เอ่มเอ่ม จะทำอะไรหนอ โอเค ซอยบินพอร์ต เร่งเวลาหน่อย ใส่เห็ดแถวสอง สะกดจิต โอเค เห็ด โอเค ฮึบ ฮึบ ไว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  โอเค แถวบน แถวบน สะกดจิต ซอยบินแถวบน เห็ดสองอัน ใส่นี่ก่อนเลยฮิซิเกอร์ โอเค ปูอะปูมันต้องไว้เลยไหนวะ เออ ปูหนีบ ปูหนีบอย่างนี้ได้ไหม เออ ปูหนีบ ปูหนีบหนีบปู เร็วด้วย ปูหนีบ เก็บแผ่นฟูด สะกดจิต อีกอันหนึ่ง หนามทุเรียน เฮ้ย ข้างล่าง ข้างล่าง อ่ะ ฮิซิเกอร์แล้ว โอ้โห โอเค เรียน แถวล่างน่าเป็นห่วงอยู่แถวหนึ่งนะคะ ขอฮีซิเกอร์หน่อย โอเค โอ้นี่ อ่ะสบายใจมีทุเรียนทุกแถวแล้ว สะกดจิตมีครบทุกแถว รอดตาย รอดไปอีกด่านหนึ่ง ห้ามพลาดเลยนะทุกคน ฉันอยากได้เพชรฟุนสะสมไว้ด่านหน้า กลัวด่านหน้าจะกากระทั่วเยอะ เรียบร้อยค่ะ เอ๊ะ อี พี นี้เนี่ยครบห้าด่านแล้วใช่ปะเออ ห้าด่านฉันยังรอดมาได้ ยี่สิบห้า นะ แต่ว่ารถเข็นหายไปสี่แล้วนะคะ ห้าด่านต่อไปจะเป็นห้าด่านสุดท้ายหรือเปล่านะคะ ก็มาเชียร์มาเป็นกำลังใจให้พี่ปุ๊กด้วย แต่ถ้าเกิดพี่ปุ๊กได้การ์ดใหม่ๆมา เป็นการ์ดรถเข็น พี่ปุ๊กก็จะเลือกเอารถเข็นก่อนแน่นอนไม่ต้องห่วงนะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามใจ เอ้ย ติดตามใจแหละ ติดตามชมนะคะ และเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย